ถ้าเราเป็นผู้ที่ฝึกปฏิบัติธรรม ตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เราจะต้อง เป็นผู้ที่ ตั้งมั่นในการที่จะละกิเลสราคะนั่นเอง อ่าประมาณนี้นะ อ่าใครที่เข้ามารับฟังคลิปแล้วก็ กดแชร์เพื่อเป็นมหากุศลด้วยนะ แล้วก็กดซับสไครบ์ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้ ครูแบงค์ได้มาลงคลิปให้ได้รับฟังต่อไปนะครับ ก็กราบสวัสดีกัลยาณมิตรธรรมทุกท่านวันนี้ก็ มาพูดคุยเรื่องว่า ถ้าเราเป็นผู้ที่ ปฏิบัติธรรมตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อจะพ้นจากความทุกข์ เราก็จะต้องตัดกิเลสราคะนั่นเอง ถ้าเราไม่ตัดกิเลสราคะ เราก็ไม่อาจที่จะเข้าไปถึงธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง อืมประมาณนี้มาฟังกัน ถ้าเราเป็นผู้ที่ มาปฏิบัติธรรมตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาปฏิบัติธรรมมาเจริญภาวนาอานาปานสติแบบนี้ เราจะไปมีความคิด อยากมีคู่รักอยากมีคู่ครอง กิเลสมันเกิดขึ้นตั้งแต่เรามีความอยากแล้วล่ะ กิเลสมันเกิดขึ้นตั้งแต่เรามีความอยากแล้วล่ะ จิตก็ไปตั้งอาศัยจิตก็ไปตั้งอาศัยรับรู้จิตก็ไปปรุงแต่งเกิดขึ้น กามาราคะก็เกิดขึ้น เมื่อกามราคะกามาราคะมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เรามาเจริญภาวนาใช่ไหม เรามาเจริญภาวนาเจริญอานาปานสติเนี่ยคือการ พิจารณาดูลมหายใจเข้าออกเนี่ย กิเลสราคะเนี่ยอย่างหยาบมันจะเกิดขึ้น ขึ้นมาเป็นบ่อยมากนั่นเอง เมื่อเกิดขึ้นมาบ่อยมากมันจะทำให้จิตเราตก เราจะปฏิบัติธรรมมายังไงก็ตาม เราก็จะไม่สามารถไปถึงแก่นแท้ของธรรมะได้ไม่สามารถ รู้แจ้งเห็นจริงในทางธรรมได้เพราะว่า ราคะกับการปฏิบัติเนี่ยมันคือ ยังไงอะอย่างที่ครูแบงค์บอกอะคือมันไปด้วยกันไม่ได้ถ้าฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเวลาเรามาฝึกปฏิบัติธรรมเพื่อจะไปถึง การรู้แจ้งจริงๆตามคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆนั้นเราจะต้องตัดตัดความคิดที่อยากจะมีคู่รักอืม อยากจะมีคู่รักอยากจะเอออยากจะมีภรรยาเอออยากจะมีสามีต้องมีความคิดตรงนี้เราตัดไป เพราะความคิดตั้งแต่อยากเนี่ยมันมันเกิด มันเกิดตัณหาเกิดขึ้นไงเกิดกามตัณหาเกิดขึ้นความคิดเนี่ยความคิดอยากก็เป็นตัณหาแล้ว และขณะที่ความคิดอยากมันเกิดขึ้นเนี่ยมันเข้าไปปรุงแต่งมันก็ต้องมี กำหนัดในราคะเกิดขึ้นอยู่แล้ว ในขณะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยลองพิจารณาดูสิว่าถ้าเราไปนั่งเนี่ยไปนั่งบำเพ็ญภาวนาเนี่ยเกิดอะไรขึ้น มันก็จะทำให้ เราติดในรูปไง ติดในรูปของกามราคะไง มันก็ทำให้เราเนี่ย ฝึกปฏิบัติธรรมไม่ได้ไม่สามารถที่ จะไปถึงธรรมะได้นั่นเอง ประมาณนี้นะ อย่างที่ ครูแบงค์ได้บอกกับ ทุกคนไปนะ สาเหตุที่คนคนเราอ่ะคนเราทุกคนเนี่ยเมื่อเวลามาฝึกปฏิบัติธรรมเนี่ย อาจจะมาฝึกปฏิบัติธรรมที่วัดเนี่ยทำไมปฏิบัติธรรมไปแล้วทำไมไม่รู้แจ้งเห็นจริงในทางธรรมทำไมปฏิบัติไม่ถึงก็เพราะว่าไม่ตัดความคิด ไม่ตัดความคิดในราคะไง กามาราคะไม่ตัดความคิดอยากมีคู่ เออ เมื่อเมื่อไม่ตัดใช่ไหมมันก็จะทำให้เราไปปฏิบัติเนี่ยจิตใจเราจะร้อนรุ่ม จิตใจเราก็จะฟุ้งซ่านเป็นอย่างมากฟุ้งซ่านกว่าคนที่ไม่มีความคิดอยากมีคู่อีก มันจะเป็นแบบนี้ มันจะฟุ้งซ่านมากเมื่อเมื่อฟุ้งซ่านมากจิตมันก็ตกจิตมันก็ตกจิตมันก็กระเพื่อมไง จิตมันก็กระเพื่อม จิตมันจะสั่นขึ้นมาเลยจิตมันจะสั่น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 จิตมันกระเพื่อมกระเพื่อมเพราะว่า ราคะมันเกิดไง มันเกิดตั้งแต่เรามีความคิดอยากแล้วแหละมันจะเป็นแบบเนี้ย อืม ความคิดอยากอยากจะมีคู่อยากจะอะไรต่างเนี่ยมันเป็นอกุศลไงด้วยเหตุผลเนี่ยที่อาจารย์บอกว่า ครูแบงค์บอกว่าคนที่แต่งงานไปเนี่ยถามว่า ทำไมแต่งงานไปทำไมไปตกนรกทำไมไม่ได้ขึ้นสวรรค์ ทั้งๆที่ว่าก็เป็นคนใจบุญทำทาน คือเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าทำบุญทำทานก็จริงแต่ว่ามันมันหลงหลงยึดติดใน กามราคะไง กี่ปีกี่ปีมันก็หลงหลงยึดติดในกามราคะไง เมื่อจิตสุดท้ายมาถึงมันก็เกิดกิเลสราคะอีก นั่นแหละมันจึงตกนรกไง เพราะว่าแต่งงานกันมาเพื่ออะไรแต่งงานกันมาเพื่อเสพกาม แต่งงานกันมาเพื่อมาอันนี้ เสพเมถุนธรรมร่วมกัน แต่การที่ บางคู่เนี่ยก็ก็ไม่ตกนรกนะเพราะว่า เขาเสพกามก็จริงแต่ว่ามันเป็นกามอย่างธรรมดาไงเขาไม่ได้เสพจนแบบลุ่มหลงเขาก็เออ แต่งงานกันมาเพื่อมาสร้างคุณงามความดีร่วมกันทำบุญร่วมกันนะ พวกนี้คือคือว่า เขาก็หมั่นเจริญอานาปานสติตามคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ลืมลมหายใจเข้าออกนะ เออเวลาโกรธก็ให้รู้ว่าโกรธเวลาโมโหก็ให้รู้ว่าโมโห เออดูสภาวะจิต ดูรู้รู้เท่าทันความคิดเนี่ย อานาปานสติเป็นไปเพื่อเพื่อเผากิเลส มันก็จะนำพาให้จิตสุดท้ายของผู้นั้นเนี่ยไปสุคติ คืออ่าไม่ไม่ตกนรกนั่นเองนะ ฉะนั้นเนี่ยจิตใจมันจะ ฟุ้งซ่านเป็นอย่างมาก จิตใจมันจิตมันจะส่งออกนอกเป็นอย่างมาก ผู้ที่มีความคิดอยากมีคู่เนี่ย กับมีราคะเนี่ยมันจะส่งออกนอกเป็นอย่างมาก และเวลาที่กามราคะมันเกิดเนี่ยควรจะทำอย่างไร บางคนก็ถามครูแบงค์มาเยอะนะ กามราคะมันเกิดก็คือเราก็นั่งพิจารณา อสุภกรรมฐานไงทุกคน ประมาณนี้นะ เออพอนั่งไปแล้วเราเห็นผู้หญิง เห็นผู้หญิงที่สวย ปรากฏขึ้น ปรากฏขึ้นในสมาธิของเรา ก็ให้มีสติรู้ทัน แล้วก็ดูไปว่ามันสวยมันงามยังไง อืม ค่อยๆค่อยๆฉีกผิวหนังชั้นนอกออกมา ฉีกออกมา ฉีกออกมา อ่า เราก็จะเห็นเลือดแดงๆสดๆ เต็มไปด้วยลำไส้เล็ก เต็มไปด้วยลำไส้ใหญ่ อืม เต็มไปด้วย น้ำเลือดน้ำหนอง ของไม่สะอาดเท่านั้น ทั้งนั้น เอ่อ ไม่เป็นที่น่ายินดีเลย กามราคะที่มันเคยเกิดไง ที่มันเคยเกิดมาเยอะ ที่มันเป็นอย่างหยาบเนี่ย มันก็จะลดน้อยลงไป จากมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเหลือแค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะไม่ค่อยเกิดอีกแล้ว นะเขาเรียกว่าอสุภะเนี่ยเป็นไปเพื่อเผากิเลสราคะนั่นเอง การพิจารณาอสุภกรรมฐาน มันก็จะเป็นไปประมาณนี้เลย ตามที่อาจารย์บอก แล้วมันก็ มันจะเข้าใจความเป็นจริงว่าคนเราเนี่ยที่ดูดีอยู่ได้เพราะอะไร ก็เพราะว่ามีผิวหนังชั้นนอกปกคลุมอยู่นั่นเอง แต่ถ้าลอกออกมาแล้วก็ไม่เป็นที่น่ายินดีเลย เนี่ย มันก็จะทำให้เราเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายในราคะ มันจะทำให้เราตัดราคะได้นั่นเอง ประมาณนี้แหละ